สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่องเราก็จะมาทำนายดวงชะตาและความรักให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจสนับสนุนช่องเราต่อไป และตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคนวันศุกร์เนี่ยในเดือนนี้ตัวคุณจะมีความมั่นคงในตัวเองนะทั้งความคิดความเป็นอยู่ต่างๆดูคุณจะมีความสุขสมบูรณ์ที่ดีในชีวิตและครอบครัวมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนตัวคู่ของคุณนั้นอ่ะจะมีการต้องเดินทางแยกตัวออกจากกันระหว่างคุณกับเขานะซึ่งไอการไปของเขาครั้งนี้เหมือนเขาจะมีการคิดวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่อ่ะ หรืออาจจะเป็นการที่ตัวเขายังอยู่กับตัวคุณเนี่ยแหละเขาก็อยู่กับคุณนะแต่ว่ามีการคิดวางแผนเดินทางออกจากคุณอยู่ก็ได้ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณตรงนี้มันก็จะดูนิ่งๆคิดคำนึงถึงหนทางการใช้ชีวิตต่างๆบนพื้นฐานความมั่นคงอ่ะมีความจริงจังในการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะนะเห็นเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบต่างๆเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าในตอนนี้ แล้วปัญหาเนี่ยเป็นไพ่เดอะมูนนะครับมันบ่งบอกถึงความหม่นหมองบางอย่างอาจจะไม่เห็นถึงหนทางช่องทางทางความรักว่ามันจะเดินหน้ากันยังไงต่อไป แถมยังมีความคิดลบๆคอยตั้งแง่คอยดูท่าทีกันอยู่ด้วยผมรู้สึกถึงความตึงเครียดที่มันสวนทางกับตัวคุณนะที่จะดูนิ่งๆแล้วก็มั่นคงอ่ะ มีความสุขราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้รับรู้ถึงปัญหาต่างๆเลยอ่ะ คิดว่าทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะคุณก็คงต้องหันมองสถานการณ์ต่างๆให้มันกว้างขึ้นนะไม่เสียหายนะดูแลใส่ใจกับคู่ของคุณ take care ความรู้สึกกันบ้างก็ดีนะครับดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำดีจริงๆอยู่แล้วหรือเปล่ากับตัวคู่ของคุณนะ แล้วไพ่จบเนี่ยก็บอกถึงการที่ต้องมีการเดินทางแยกตัวออกจากกันไปอ่ะเพื่อไปพบกับสิ่งใหม่ๆที่ดีในหนทางข้างหน้าที่ใจตัวเองต้องการจริงๆอ่ะแล้วไพ่สองถ้วยบอกว่ามันอาจจะมีความรักที่ดีรอกับตัวเขาอยู่อ่ะคนที่ไปตรงเนี้ยอาจจะเจอสิ่งที่ดีรออยู่ในทางข้างหน้านะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ อืมหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีไพ่ดีๆขึ้นมาแต่ผมรู้สึกถึงคำเตือนบางอย่างที่ไพ่มันบอกนะครับ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะมันเป็นเรื่องของความมั่นคงในเรื่องฐานะความเป็นอยู่ต่างๆอ่ะรวมไปถึงความนิ่งเกินไปด้วยอ่ะ เนี่ยแล้วก็ไพ่อัศวินเหรียญน่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ดูนิ่งๆไม่ค่อยเดินหน้าอะไรทางความรักสักเท่าไหร่อ่ะไปมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับเรื่องการงานการเงินความเป็นอยู่มากกว่านะ แล้วไพ่ Justice เนี่ยก็เป็นการบอกถึงการที่ต้องมีการ balance ในชีวิตบ้างนะ คุณจะทำอะไรที่มันเน้นหนักไปด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้อะ นอกจากเรื่องฐานะความเป็นอยู่แล้วอะไพ่สองถ้วยเขาก็มองถึงเรื่องความรักที่ดีที่มั่นคง การเป็นคู่รักที่ดีด้วยอะ เนี่ยมันต้อง balance กันนะครับ ไม่ใช่ว่ารักอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำงานทำการเลย หรือว่าทำงานทำการอย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแลใส่ใจในเรื่องความรักอะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันต้องเดินหน้าควบคู่ไปด้วยกันนะ ตรงนี้อาจจะเป็นที่มาของการที่เขาคิดวางแผนเดินจากจากตัวคุณไปก็ได้นะ แต่ถ้าจะมองในแง่ดีแบบไม่เป็นข้อเสียเลยก็คือ เนี่ยมันก็เป็นความรักที่มั่นคงสมบูรณ์กันดีอะแม้ว่าจะมีการเดินทางแยกตัวจากกันไปเพราะมีโอกาสใหม่ๆทางการงานการเงินขึ้นมา แต่เขาก็ยังคงรักษาความรักที่ดีต่อกันระหว่างคุณกับเขาเอาไว้ได้อะจะมองในมุมสวยมุมบวกตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดู oracle กันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง อืมคุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงแรงบันดาลใจนะ ตรงเนี้ยเรื่องราวความรักอ่ะอย่างที่ผมอ่านไปเมื่อกี้ว่ามันจะมองไปทางคำเตือนร้ายๆหรือว่ามองในแง่บวกก็ได้อะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าที่ผ่านมาคุณวางตัวทำตัวดีในเรื่องความรักแค่ไหนอ่ะถ้าหากว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วอ่ะแล้วมันดีจริงๆนะมันก็จะเป็นตัวหนุนนำให้พวกคุณอ่ะยังคงมีความยึดมั่นที่จะเดินหน้าเก็บรักษาความรักตรงนี้กันต่อไปได้ เนี่ยต้องดูการกระทำของพวกคุณเองนะว่าที่ผ่านมาคุณทำตัวกันยังไงอ่ะมันก็จะเป็นตัวนำพาให้ชีวิตรักมันเดินหน้าไปสู่จุดนั้น ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ แนวโน้มหน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะน่าจะมีความรักเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่แปดเหรียญนะมันก็เป็นแนวโน้มว่าความรักที่มาอาจจะมาจากเรื่องการงานที่คุณกำลังเดินหน้าทำกับมันอยู่นะ มันก็เป็นตัวชี้นำนำพาความรักมาสู่คุณตรงจุดนี้อ่ะมันเป็นไพ่หนึ่งถ้วยจะมีการหยิบยื่นมอบความรักมาให้กับคุณนะ แล้วไพ่อัศวินเหรียญนะมันก็มองได้หลายอย่างนะอาจจะเป็นการที่คุณอยู่กับที่ตรงนี้แหละคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ว่าเขาเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณเองนะคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของคุณไป หรือหากมองในมุมกลับอีกแง่หนึ่งอ่ะอาจจะเป็นการที่คุณอ่ะไปหยิบยื่นมอบความรักให้อีกคนหนึ่งที่เขามุ่งเน้นในเรื่องการงานอยู่ก็ได้นะเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นการเดินหน้าพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะอีกคนหนึ่งเขาก็ไม่ค่อยสนใจกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยเดินหน้าตอบสนองกับความรักมากนะยังมุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การงานเป็นสิ่งสำคัญนะ แล้วไพ่หกถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกว่ามันน่าจะเป็นความรักที่อาจจะต่างวัยกันนะระหว่างคุณกับเขาอะ รวมไปถึงการที่เป็นเรื่องราวของคนเก่าๆคนคุ้นเคยที่คุณเคยเจอกันมาก่อนนะจะย้อนคืนหวนกลับมาเจอกันในความรักครั้งนี้ก็ได้ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ อืมแต่หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยก็อาจจะมาเบรกเบรกความรู้สึกรักที่รุนแรงที่เกิดขึ้นตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ ใบแรกเป็นไพ่สองไม้เท้าอ่ะเขาก็มองไปถึงอนาคตมองไปถึงความก้าวหน้าในชีวิตที่จะเดินหน้าต่อไปในเรื่องการงานนะ แล้วไพ่ฤาษีเนี่ยบอกถึงการที่เขาก็มีโลกส่วนตัวไม่ค่อยเปิดรับกับความรักอะไรเข้ามาในใจสักเท่าไหร่นะเขาก็พอใจกับการที่อยู่กับตัวเองแล้วก็มุ่งหน้าเดินหน้าทำงานทำเงินของเขาไปอ่ะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญเขาก็มองว่าไอ้การเดินหน้ามาตรงนี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะที่มาพบเจอกันนะมันเป็นเหมือนกับการมาติดต่อพูดคุยประสานงานกันมากกว่าเขาก็ไม่คิดอะไรมากไปกว่าตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ไพ่คิงไม้เท้าเนี่ยมันก็จะเป็นการที่มองถึงเรื่องการงานเป็นสิ่งสำคัญนะมองที่อนาคตทางการงานที่ก้าวหน้าในชีวิตต่อไปอ่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะมองมุ่งเน้นในเรื่องการงานความเป็นอยู่ของตัวเองอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย แต่ทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะครับเนี่ยเรื่องราวระหว่างคุณกับคนคนนั้นนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งใส่เขาก็ได้แล้วก็มองว่าคนที่เข้ามาตรงเนี้ยมองเป็นแค่คนที่มาติดต่องานธรรมดา ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Oracle จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงการให้คุณอ่ะมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณคิดแล้วก็ทำอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มองในเรื่องหน้าที่การงานเป็นสิ่งสำคัญนะ ก็ให้คุณตั้งใจทำกับตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งไปมุ่งเน้นกับเรื่องความรักมากเกินไปอ่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เข้ามาตรงนี้จะไม่ใช่คนไม่ดีนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาสนใจกับเรื่องความรักก็ได้อะมีงานสำคัญที่ต้องทุ่มเทไปก่อน แต่ถ้าหากว่าตัวคุณอ่ะเป็นฝ่ายที่ต้องเดินหน้าทางความรักไปพบเจอคนที่นิ่งใส่คุณนะ หากคุณว่ามันเป็นความรักที่ดีแล้วก็มีความจริงใจที่ดีจริงๆอ่ะคุณก็ทำกับตรงนี้ต่อไปนะครับแล้วสักวันหนึ่งอ่ะความรักของคุณมันน่าจะเดินหน้าไปสู่จุดที่ดีได้นะ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ อืมหน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยความรักก็อาจจะดูเหนื่อยๆเงียบหายกันไปบ้างนะ เนี่ยเพราะว่าไปมุ่งเน้นให้ความใส่ใจกับเรื่องหน้าที่การงานหรือธุระภายนอกกันมากกว่า ไพ่สามไม้เท้าเนี่ยตรงเนี้ยคุณคนใดคนหนึ่งอ่ะอาจจะต้องเดินหน้าเดินทางไปพบเจอกับผู้คนมากมายตรงจุดนั้นนะต้องปล่อยวางกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ไปก่อนในช่วงนี้อ่ะไพ่หกเหรียญมันเป็นการปล่อยละทิ้งกับสิ่งเก่าๆเดิมๆทางความรักลงไปนะอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ด้วยกัน รวมไปถึงมันมีสถานการณ์ที่ต้องไปหยิบยื่นมอบความช่วยเหลือดูแลกับผู้อื่นตอนนี้ดูคุณจะต้องไป take care ใส่ใจกับคนอื่นเป็นพิเศษนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดเหรียญช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการที่ต้องหยุดนิ่งแล้วก็รอคอยสถานการณ์ความรักไปก่อนนะให้มันมีความพร้อมที่จะเดินหน้ากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตรงจุดนี้อ่ะ แล้วไพ่คิงไม้เท้าอ่ะเป็นการที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆของตัวเองอ่ะมีสิ่งที่ต้องยึดมั่นแล้วก็ทำกับมันไปก่อนตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ อืมหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่สองเหรียญนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะมีความยุ่งยุ่งวุ่นวายที่ต้องมาดูแลแก้ไขจัดการค่อนข้างเยอะ เนี่ยก็มองได้ทั้งตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะ แล้วไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันก็มีเรื่องความคิดเป็นเป้าหมายในใจอะที่มีความมุ่งหวังจะเจริญหน้าใช้ชีวิตให้มันไปสู่สิ่งที่ตัวเองต้องการให้ได้ตรงนั้นน่ะแล้วก็ไพ่ควีนเหรียญเนี่ยมันคือการที่ยังคงอยากเก็บรักษาความรักตรงนี้เอาไว้นะแล้วก็พร้อมที่จะคอยช่วยเหลือ support กับตัวอีกคนนึงอ่ะให้เขาได้ไปทำหน้าที่ของตัวเองตรงนั้นอย่างที่เขาต้องการนะครับหรืออีกแง่นึงอาจจะเป็นการที่ช่วงนี้มีความคิดของการเป็นผู้ให้อยากจะมอบการช่วยเหลือกับผู้อื่นมากมายตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญนะตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูนิ่งๆเหนื่อยๆกันไปนะต้องมาอยู่กับตัวคนเดียวอย่างมีความสุขไปก่อนในช่วงนี้อ่ะ ซึ่งดูแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะยังคงมีความสุขกับตรงจุดยืนตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมากนะพร้อมที่จะมีความสุขอยู่กับตัวคนเดียวไปก่อนให้คู่ของตัวเองเนี่ยไปทำธุระใช้ชีวิตของตัวเองตามที่ใจต้องการไปก่อนในตอนนี้นะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าคุณกับคู่อาจจะต้องมีการแยกตัวกันไปเพื่อที่จะเดินหน้าไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ แล้วการที่ต้องหยุดนิ่งรออยู่กับตรงนี้คนเดียวเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่คุณจะสามารถผ่านกับสถานการณ์ตรงนี้ไปได้อะมันก็คงมีอะไรที่ทำให้มีการคิดมากคิดกังวลคิดฟุ้งซ่านกันไปบ้างอะ ว่าความรักครั้งนี้มันมีปัญหาซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าอะดังนั้นไพ่ก็เลยแนะนำมาว่าคุณควรจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่ตัวคู่ของคุณเนี่ยเดินหน้าไปทำกันอยู่ตรงนี้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงต้องไปพบเจอผู้คนและใช้เวลามากมายแค่ไหนอ่ะ หากคุณเข้าใจกับโครงสร้างการงานของเขาแล้วสิ่งที่เขาต้องทำอ่ะมันก็จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เขาทำอยู่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะคุณก็จะสามารถทำใจยอมรับแล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปได้นะ อืม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ